ครัวคุณต๋อย ครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบพระคุณมากครับ
ครัวคุณต๋อยครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับบ่ายโมงสี่สิบนาที แล้วก็ย้ำอีกทีว่าวันเสาร์ก็มีสี่โมงเย็นวันอาทิตย์ยังไม่มีครับ
เร็วๆนี้นะครับคุณผู้ชมครับเร็วๆนี้ก็จะเป็นวันจันทร์ปั๊บนะฮะพอวันอาทิตย์ไม่ก็วันจันทร์ก็เจอกันอีกครับไม่มีอะไร
อะไรอะไร ก็จะมีกับ ครับเออไม่เล่นดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีอะไร
โอ้โหไม่เล่นดีอ่ะ ไม่เล่นไม่เล่นดี
ว้าวมันรู้มีดาว
ดาว
อันนี้ติดแล้วนะเคยทำรายการและคำนี้เลยติดกันเลยนะฮะแต่ว่าที่แน่ๆเลยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเรามาโดยตลอดเลยนะทุกๆท่านแล้วก็ข้อคิดเห็นของท่านจดหมายของท่านที่ให้มาเนี่ย
ครับ ครับผม ใช่ครับใช่ใช่ ครับ
เราก็รับฟังทุกทุกอย่าง
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบางทีที่บางท่านพูดมาถึงเรื่องราวเกี่ยวกับว่าเอ้ยทานอาหารทำไมบางทีใช้มือจับบ้างอะไรไม่ได้ตั้งใจนะครับเรียนตรงนี้ก่อนเลย
ใช้มือครับ ครับ
หรือบางครั้งเอ้ยทำไมไม่ใช้ช้อนกลางไม่ใช้นู่นนี่
ครับ ครับ
ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันนะครับ
ครับผม
แล้วก็บางทีทำไมคำใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจ
ครับ ครับ
ตั้งใจให้เป็นแค่ความสนุกใน
ครับ
ใช่ครับ
รายการแล้วก็เป็นการเติมสีสันเฉยๆ
ครับ
ไม่มีเจตนาจะลบหลู่ดูหมิ่น
ไม่อ่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่รับ
ครับไม่
คือถามว่าเราทำรายการตรงนี้เราทำเพื่ออะไร
เออ
เราก็ทำเพื่อความสุขของของทุกคนน่ะ
เออ
แบบเออบางทีไอ้หนักนิดเบาหน่อยมันก็ต้องอภัยให้กันบ้างอ่ะ มันไม่ใช่แบบว่าเออชมรายการมันก็ควรจะชมด้วยความสุขสนานป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่แบบว่าเออดูไปมานั่งจับผิดอะไรวะ
ใช่ใช่ โอเคนะฮะก็ขอให้เข้าใจกันด้วยไม่มีเจตนานะเจตนาจริงๆเจตนาเจตนาจริงๆก็คือตั้งใจจะทำให้มีความสนุกสนาน
เออ ว่า ไม่ไม่ ครับ ใช่
หนูอยากให้คุณเขามีความสุขแล้วแหละ
เท่านั้น เออใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วว่าทำรายการแล้วเออนู่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ดี แล้วจะให้เราทำทำไมวะ
เออเออโอเคไม่เป็นไรครับใจเย็นใจเย็นครับ
โอ้ย
จะจดต่อจดหมายนะครับต่อจดหมายต่อจดหมายนะครับ
มา อะ
สวัสดีครับ
ทำไมถูนั่งสาร
โทรจะรู้เรื่องไหมเนี่ยวันเนี้ย
เออนั่งนั่งสาร
ผมเป็นหมอครับ
เออดีดีเป็นมา
โอ้เป็นหมอครับโอเค
ผมดีใจมากครับที่ได้เป็นตัวแทนแพทย์ไทยไปประชุมวิชาการที่มอสโกรัสเซียครับ
ครับ โอ้โหเท่มากเท่มาก
มีแพทย์จากทั่วโลกมาร่วมประชุม
เออ
อ๋อ
หมอทุกคนที่มาเป็นระดับปรมาจารย์
ดีครับ
อ๋อ
เราประชุมกันทั้งหมดสี่วัน
สี่วันครับ
อืม
วันแรกไฮไลท์อยู่ที่หมอฝรั่งเศสครับ
ครับ
อ๋อ
หมอฝรั่งเศสบอกว่าตอนนี้การแพทย์เราก้าวหน้ามาก
อืม
เราสามารถผ่าตัดสมองจากอีกคนหนึ่ง
ครับ
ไปให้อีกคนหนึ่ง
อ๋อเปลี่ยนสมอง
ครับถูกต้อง
แค่หกสัปดาห์
ครับ
คนไข้หายและทำงานได้เลย
โอ
ฟื้นเลยฟื้นตัวหก้สัปดาห์เท่านั้นเขาเร็วมากครับ
สุดยอดเฮ้ยทำไมเร็วจัง
เยอรมนี บอกว่าหมอที่เยอรมันก็บอกว่าเราผ่าตัดเปลี่ยนสมองคนไข้สามารถออกจากโรงพยาบาลได้ภายในสี่สัปดาห์
โอ
โอ้โห้
เยอรมันเขาเร็วขึ้นเร็วขึ้น
เร็วกว่า เร็วกว่าอีก
หมอรัสเซียบอกว่าโอ้เราทำได้ดีกว่านั้นมาก
อืม
อืม
เรานำสมองหนึ่งสมอง
อืม
สามารถมาใส่ในคนไข้สองคนคนละครึ่งได้
โอ้แบ่งแบ่ง
โอ้โห แบ่งสมอง
แบ่งด้วย
คนไข้หายดีได้ภายในสามสัปดาห์
โอ
โอ้
โอ้โห
เก่งมาก
เก่งมาก
เก่งมากมาก
หมอไทยบอกว่าอ่าของเรา เอ่อแค่วันเดียว
เหรอ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
โอ้โห
วันเดียวก็หาย
สุดยอด เร็วมากเหรอ
เออเหรอเหรอ
แต่ว่ายังต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาล
เออยังไงยังไงอ่ะ
อ้าว
หมอตัวก็อ้าวแล้วไปอยู่ที่ไหนอะ ห้องดับจิต
โอ้หมอหมอไม่น่าไปเลยห่มอไปเสียชื่อเสียงประเทศเปล่าๆพระโธ่ผ่าแล้วตายหมอยังมาคุย
ใช ฮะ โอ้ยยังมาคุย
เออ
โอ้
แล้วอยู่ห้องดับจิตอีก
เสียชื่อเสียงแต่ว่าจริงๆหมอไทยเดี๋ยวนี้เก่งมาก
เก่งมากเก่งมากบอกได้เลยว่าการแพทย์แผนการแพทย์แผนปัจจุบันแต่ว่าของคนไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลก
เก่ง ยอด อืม เนอะ
เนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นศัลยกรรมนี่เกาหลีหรือว่าคนไทยก็ทำได้ดีเกา
อ่ะ
แล้วก็เขาถามเรื่องอะไร
ผม
ครับ
มาเนี่ย
เขาถามเรื่องว่าถั่วลันเตามีประโยชน์อะไรบ้าง
ไม่หน่อย
อุตส่าห์ไปตั้งเมืองนอกเมืองนามาถามเรื่องถั่วลันเตามีประโยชน์อะไรบ้างอ้าวคุณณวัฒน์
ครับเอา มาไปค้นคว้ามาเรียบร้อยนะฮะถั่วลันเตาจริงๆแล้วมีประโยชน์โดยเฉพาะคนจีนชอบรับประทานถั่วลันเตาเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
ครับ
ในขณะที่ผมพูดคุยไปนะครับก็มีกุ๊กมาจากประเทศจีนเหมือนกันเชฟเชฟนะฮะเขาจะผัดถั่วลันเตากับกุ้งนะฮะประกอบรายการไปด้วยนะครับถั่วลันเตาเขาบอกว่าเป็นผักที่บำรุงตับและขับไขมันถั่วลันเตานะครับมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศเอธิโอเปีย
เชฟ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออเรื่องจริง
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
หลังจากนั้นนะครับก็แพร่ระบาดเข้าไปยังทวีปยุโรปทุกประเทศนะครับเพราะฉะนั้นถั่วลันเตาเราไปยุโรปเราจะเห็นที่เขาจะมาทานกับพวกเนื้อทรงเนื้อสัตว์บ้าง
อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อเหรอ
นะครับคนแรกชาติแรกที่นำถั่วลันเตาเข้ามาสู่ประเทศในทวีปเอเชียนั่นก็คือคนฮอลแลนด์หรือฮอลันดาหรือเนเธอร์แลนด์นั่นเอง
อ๋อเอาเข้ามาเราเหรอ
ใช่มาที่ประเทศจีนครับคนจีนเรียกว่าฮอลันเตา
ถั่วถั่วลันเตานี่คนอ๋อ
จริงครับ เตาเตาแปลว่าถั่ว
ลันเตานี่มั้ง
เตาแปลว่าถั่วอ๋ออ๋ออ๋อ
เตาแปลว่าถั่ว ฮอลแลนด์แต่คนจีนนะพูดไม่ชัดฮอลฮัวลันเตา
ก็คือถั่ว
อ่า
อ๋อ
ฮอลแลนด์
ก็คือถั่วฮอลแลนด์นั่นเอง
กลายเป็นถั่วลันเตา
หลังจากนั้น
มาคนจีนพูดไม่ชัดไทยไม่ชัดกว่า
<laughs> เออ
เป็นถั่วลันเตา
พูด มาพูดง่ายๆคนจีนเรียกว่าฮอลันเต้าแล้วกันอ่ะง่ายๆแต่คนไทยก็เรียกว่าถั่วลันเตานั่นเองนะครับ
เออ อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาบอกประโยชน์นะครับเถาของมันเนี่ยนะคนจีนนั้นนำมาบดนะครับแล้วก็มาชงกับน้ำแล้วก็กรองเอาเฉพาะน้ำเขาบอกบำรุงสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องของตับที่มันพิการหรือคุณภาพของตับในร่างกายไม่ดี
อืม
ได้ผลดีนักนะครับปัจจุบันเขาบอกว่ามีการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะครับค้นพบฤทธิ์ทางเภสัชวิทยานะครับถั่วลันเตาช่วยลดไขมันและลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้เป็นอย่างดี
อืม
เพราะฉะนั้นใครที่มีอาการแบบนี้นะครับอยู่กับบ้านทานถั่วลันเตานะครับในมื้อของอาหารบ้างไม่ว่าจะต้มหรือจะผัดก็แล้วแต่นะครับซึ่งสามารถที่จะดูดซึมนะครับแล้วก็เข้าไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่
อืม อืม
และมีใยอาหารมากด้วยนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ไอ้เจ้าถั่วลันเตาสามารถดูดซึมสารพิษและไขมันในร่างกายได้เป็นอย่างดีอ๋อมันจึงไม่เหลือตกค้างในร่างกายนะครับ
อ๋อเหรอ ดีมาก
โดยจะกำจัดของเสียเหล่านั้นออกทางพร้อมกับอุจจาระในวันถัดไป
อ๋อ
อ๋อ
พูด
คือพี่เขาดูดไว้แล้วก็ถ่ายออกเลย
พูดง่ายๆเป็นตัวกรองอะนะฮะเป็นกรองกรองกรองแล้วก็ถอยออกในวันรุ่งขึ้น
โอ้ดีมากดีมากคุณณวัฒน์ดีมากดีมาก เออเออดีมากเลย
นะครับวันนี้ที่คุณโก้กำลังทำนะครับก็คือผัดถั่วลันเตานะครับต้องขอบขอบคุณนะครับข้อมูลทั้งหมดจากกลุ่มสารนิเทศและวิเทศสัมพันธ์สำนักยุทธศาสตร์กรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขครับข้อมูลทั้งหมด
โอ้โหแต่ทำไปทำมาถั่วลันเตามีประโยชน์เยอะมากแต่ว่าเวลาที่คุณเล่าเรื่องประวัติความเป็นมาของถั่วลันเตานี่สุดยอดเอธิโอเปีย
คน คนจีน ครับ ครับ
เอธิโอเปียเริ่ม
เอธิโอเปียแล้วไปยุโรป
แล้วไปยุโรป
ทั้งหมด
ไปยิ่งใหญ่ในฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ครับ
จากฮอลแลนด์คนฮอลแลนด์เอามา
ไปจีน
เอามา
ที่เมืองจีน
เมืองจีน
ครับ
คนจีนเรียก
ฮอลแลนด์เต้า
ฮอลันเตา
ฮอลันเตา
ก็คือฮอลแลนด์เต้าเต้าไปว่าถั่ว
เออฮอลแลนด์เต้า
อ่า เออฮอลแลนด์เต้า
มาเมืองไทยเป็น
ถั่วล้านเต้า
ทัวลันเตา
เอ
เก่งเก่ง
อ ดูดิวิวัฒนาการมันไม่น่าเชื่อ
<laughs> เออ อันนี้เรื่องจริงนะครับน้องๆเอาไปใช้ได้เป็นประโยชน์เพราะว่าเรื่องพวกนี้เคยมีการถามคำถามในบทเรียนมาแล้ว
เออ อ่า
ครับผม
และที่สำคัญยังมีประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลที่ฟังมานะฮะได้ประโยชน์แบบสุดๆอ่า
ถูกต้อง ดีครับ บำรุงตับบำรุงตับแล้วก็ขับไขมันท่องไว้เลย
นี่เออ
นะครับเวลาถ้าคุณผัดถั่วลันเตาถ้าคิดว่าอยากจะขับไขมันก็อย่าให้มันมันเยอะเกินไป
อ่าอ่า
นะครับเป็นการช่วยกันได้โอ้โหน่ารับประทานมาก
เดี๋ยวดูรสชาติก่อน
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนให้คุณ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ผู้ชมได้เห็นก่อน
หน้าตาดีมากเลยโกะ
โอเค
ดูในหน้าตา
เนี่ย
ขอบคุณมากครับหนูหนูจริงๆหนูก็ทา
แบบ
จริง
ครีมอะไรตลอด
โอ้ย
ไม่ใช่ฮะหน้าตานี่นี่หน้าตาคุณนะ
แล้วเสีย
หน้าตาดีมากแหมเอาเลยนะฮะผมผมจะกินถั่วลันเตานะฮะ
เออ เออ เออถั่วลันเตาถั่วลันเตากุ้งไม่เป็นไรถั่วเขียว โอ้โหผัดได้เขียวมาก
ท่านผู้ชมผมไม่อยากจะพูดนะ
อืม
สุดยอดจริงๆ
อืม
เค็ม
อืมได้ได้ได้
กินกับข้าวดิครับ
เค็ม
ไม่กับข้าวหนูไม่ได้ผัดมาเพื่อตอนแรกก็ไม่เค็มหรอก
อืม
อืม
ไม่มั่นใจ
อืม ว่าอะไรกันเนี่ย
ใส่ซีอิ๊วขาวไปหน่อยเค็มคุณผู้ชม
อืมไม่ไม่แต่โอเค
แต่ว่าก็ยังกินได้อยู่ยังกินได้อยู่
กินได้กินได้
โอเค
กินกับข้าว
กินได้ท่านผู้ชมและกินได้อย่างประหยัดด้วย
อืม
ผมเชื่อว่ากินได้ทั้งครอบครัวเลย
เพราะว่าเพราะว่า
เค็ม
อืม
อืม
เค็มกินกันคนละคำได้ข้าวกัน
คือถ้าไม่กินไม่ต้องพูดนะ
น่าจะได้ข้าวจานครึ่งจานนะท่านผู้ชม
ได้อร่อยอร่อย
ก็เออ
อร่อยอร่อย
โอ้ยเอาเลย
เค็มไหมเค็มไหม
อันได้ผมว่าอร่อย
เอาเลย เอาเลยเอาเลย
เออเอาเด็กกินกิน
โอ้ยเอาเลยเอาเลย
อร่อยอร่อย
เออกินกันท่าน
เอาเลย
นะครับคิดว่าคงไม่กินน้ำปลาไปหลายวันนะ
ผู้ชมครับ ก็ต้องขอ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 บคุณมากนะฮะที่เออเฮ้ยไม่ได้เฮ้ยกุ้งไม่รู้จะกุ้งจะเค็มเปล่า
อืม
ไม่ไม่รู้พี่แต่ว่า
อืม
อืม
อย่าเสี่ยงเลยครับ
เออไม่ไหวนะครับก็
อืม
ชอบเค็มทั้งคู่ครับเดี๋ยวจะ
ครับ
อืม
ท่านผู้ชมครับเบาเค็มมีอันตรายนะอาจจะเป็นเบาเค็มผมสองคนนะชีวิตผมสองคนนะออกไปทาง
นี
เบาหวา
หว
่
น
าน
เพราะฉะนั้นต่อไปเราจะเป็นเบาหวาน
หวานท่านผู้ชมครับเมื่อคนสองคนอยู่ร่วมกันจำไว้เลยครับมือสองมือมีค่าเสมออะติง
อืม
ติง
เอามั่ง
เงี้ย พักสักครู่พักสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกันช่วงต่อไปของรายการโอ้โหโอ้โหนี่มือใหญ่กว่าเลยพักสักครู่เดียวครับ
อ
ต้มยำหัวปลาครับ
ครับ
การได้รับทานต้มยำหัวปลาเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่โรแมนติกมากแต่ตอนส่วนที่เป็นหัวเนี่ยมันหาทานยากจริงๆ
ครับ
ใช่ครับ ตัวหนึ่งมีน้อย
ธรรมดาปลาตัวหนึ่งนี่มีกี่หัวครับ
หัวเดียว
หัวเดียวครับพี่
อ้าวทำไมที่นกยังมี
<laughs> ข้าวไหมฮะ
ไม่ครับ
สองหัวเลยฮะ
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีมากกว่า
สวัสดีครับ
ครับ Hello YouTube
ครับผม ห้า
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ่าด้วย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 
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อักอักนี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน